สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นทานกันนะคะ ก่อนอื่นก็ผัดเนื้อสัตว์กับหอมหัวใหญ่นะคะ วันนี้ขวัญเลือกเป็น สะโพกหมูกับน่องไก่นะคะ แล้วก็เติมน้ำไปนะคะ หลังจากผัดแล้วค่ะ เติมน้ำสักประมาณครึ่งลิตรนะคะ เติมใบกระวาน แอปเปิ้ล ขิง และเคี่ยวต่ออีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้เนื้อสัตว์นุ่มค่ะ เคี่ยวต่อไปนะคะ นี่ก็คือใบกระวานหรือใบเบลีฟนั่นเองนะคะ ที่จะต้องใส่ หาซื้อได้ตามห้างนะคะ แล้วขวัญชอบกลิ่นของกะหรี่นิดๆนะคะ ก็คือเติมผงกะหรี่บ้านเราไปอีกนิดนึงค่ะ แอปเปิล4ซีกที่ใส่ไปเมื่อกี้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ พอเติมผงกะหรี่แล้วก็มันจะสีเหลืองนะคะ พอเนื้อเริ่มนุ่มแล้วเราก็ใส่ไอ้มันฝรั่งค่ะ ต้มต่อไปอีกสักนิดนะคะ เพื่อมันฝรั่งสุกก็ต่อด้วยแครอทค่ะ แครอทหั่นเต๋านะคะ และเคี่ยวต่อไปอีกสักประมาณ 20 นาทีนะคะ ให้ตัวมันฝรั่งเริ่มสุกค่ะ หากน้ำน้อยไปนะคะ ก็เติมน้ำเรื่อยๆได้นะคะ แล้วเศษของตัวแอปเปิลนะคะ ก็ออกได้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เขาเคี่ยวน้ำแอปเปิลออก นี่ก็คือพระเอกของแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็คือ แกงกะหรี่ก้อนนะคะ สามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ มีหลายสูตรแล้วก็หลายแบรนด์ให้เลือกนะคะ ขวัญเลือกสูตรเผ็ดสุดแล้วค่ะ แต่ว่าเผ็ดของญี่ปุ่นก็อาจจะยังไม่เท่าของเรานะคะ ขวัญก็ใส่ พริกป่นไปอีกนิดนึงนะคะ ให้เผ็ดปลายลิ้นค่ะ วันนี้ใส่ไป3ก้อนนะคะ ถ้าเกิดยังไม่พอก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ ตัวซุปก้อนตัวนี้นะคะ เขาปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มค่ะ อาจจะเติมเกลือไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปอีกสักประมาณ 20 นาทีค่ะ ดูสิคะ ก็จะได้เป็นแกงกะหรี่นะคะ เนื้อนุ่มๆนะคะ หอม กะหรี่นะคะ หอมเครื่องแกงมากๆเลยค่ะ และราดกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ สุดยอดเลย ปกติก็จะสามารถทานกับหมูกรอบไอ้ทงคัตสึได้นะคะ หรือไก่กรอบเพิ่มเข้าไป แต่ว่าวันนี้เราไม่มีนะคะ ก็จะเป็นข้าวสวยกับแกงกะหรี่ล้วนๆเลยค่ะ แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ ลูกสาวบอกว่าอร่อยมาก มาทานกันค่ะ